Good morning วันหยุดวันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์เท่าไหร่ วันนี้วันที่สิบหก ขอให้ทุกคนโชคดี คน ที่ ได้เลขดีๆ แต่ อยู่เมืองนอกไม่มีที่ซื้อหรอกค่ะ แต่ก็ดีเหมือนกันเนาะ คนไหนเสี่ยงโชคก็ขอให้โชคดี วันนี้วัน หยุดแต่เราจะไม่หยุด วิตามินซีส้ม เห็นไหม ไปเทสไปซื้อส้มมา ผิว ผิวข้างนอกอาจจะไม่สวยแต่ข้างในดูสิ วิธีทดสอบส้ม วิตามินซีนะคะ ส้มมะนาวชอบผลไม้ มาดื่มน้ำชาร้อนๆ เสียงมาแล้ว เสียงมาแล้ว นี่ เสียงมาแล้ว ดื่มน้ำชา น้ำผึ้งมะนาวก็ได้ มะนาวก็มี ผลไม้ทดวันนี้ก็เลยจะกินส้ม เสียงไก่ขันกิ๊กกรีกกิ๊กกรีกขณะนี้นะคะตี ห้าจะหกโมงเช้าจะตื่นอย่างนี้แหละ ตื่นเหมือนไก่ เก็บเงินเหมือนแขก <laughs> แขกเขากินใช่ไหม ท่องเที่ยวแบบฝรั่ง <laughs> ทำงานหนักนะ ไก่ทำไมดูจิ๊บจิ๊บจิ๊บลูกจิ๊บ ตระกูลไก่ครอบครัวไก่ ตื่นเช้าทำมาหากินเหมือนไก่ พ่อกับแม่ก็ปรึกษากันดูไก่ ไก่ตัวนี้ทำไมอ้วนจังตัวเมียอ้วน กำลังจะคลอดไข่ออกมาให้เราทอด นะคะ ชีวิตของไก่ เปรียบเทียบกับ ทุกชีวิตก็มีความหมายเนาะเขาก็จะ ไก่เวลาคลอดลูกออกมาเยอะมาก บางทีสิบกว่าฟองนู่น ร้องเจ็บเจ็บ แม่ก็เรียกไปคุยดิน เผื่อเจอหนอนเจอแมลงก็เรียกลูกไปกิน ขยัน เพราะว่าตื่นเช้าขยันเหมือนไก่นะคะ แต่ vivi ไม่ชอบ สัตว์ที่วีไม่ชอบคือ สัญชาตญาณเนาะงู หมู หมูกับลิง vivi ไม่ชอบ หมูกับลิงหมูมัน ขี้เกียจรอแต่คนมาให้อาหาร ลิงมันลิงหลอกเจ้าไม่ชอบ จิกเกียกจิกเกียก ขนาดไม่รู้จักกันก็มาแซะเราแม่ลิง ไม่ชอบลิง ลิงภาคใต้ไม่ชอบ ลิงสวดลวด นิสัยของลิงสวดลวดไม่ชอบ เราเดินไปเรายังไม่ให้เลยอาหารมาแย่ง ไม่ชอบ <laughs> You understand ไม่ชอบลิงกับหมู <laughs> มาเสียงดีเสียงใสเสียงมาแล้ว ดื่มน้ำชา ใส่น้ำผึ้ง เสียงก็เลยมาเร็วนะคะ รักษาสุขภาพ ตอนไป เรือตอนไปนั่งรอเครื่องบินนานมั้ง vivi ก็มันลมแรงมันก็เลย เจ็บคอก็หายแล้วค่ะ vivi จะ ดูแลออกกำลังกายดื่ม น้ำมะนาว เสียงก็เลยมาแล้ว เจ๊กเจ๊กแล้ว ฮ่า ใส่อกใส่ใจลงไปหัวใจก็สวยสิ วันนี้จะไปพรุ่งนี้พรุ่งนี้ วันนี้ พ่อใหญ่ชวนว่าเมื่อวานก็เก็บของ ไปเที่ยวอเมริกาไหมโอ้ย บ่ไปดอก ก็เพิ่งกลับมาได้หนึ่งอาทิตย์ก็ ตัดหญ้าวันนี้จะปลูก ดอกไม้ประดับประดา อีกสามเดือน สามสี่เดือนใช่ไหม ก็ได้บินกลับ แล้วนะคะ ปลูกก็ปลูกเป็นคนขยันขยันปลูก ปลูกดอกไม้ดีต่อตาต่อใจปลูก บาซิลิคมผักอีตู้ผักสะระแหน่ ปลูกหอมก็ได้กินหอม ปลูกผักก็ได้กินผัก ปลูกผลไม้ชนิดไหนเราก็ได้กินชนิดนั้นละค่ะ ก็ไม่ต้องไปซื้อเขา ใช่ไหมคะ แล้วกลับไปถึงบ้าน มีมีมีบ้านสวนยี่สิบห้าไร่วิจะไป ก็ปลูกตอนนี้ก็ น้องสาวเขาก็ลงกล้วยเขาก็ปลูก ผักปลูกอะไรขายเขายิ่ง เลี้ยงชีวิตเขาได้เงินเยอะนะคะ ปลูกผักใช่ไหม เป็นพวกผักพวกปลาพวกอะไรนี่ อยู่ในเศรษฐกิจไม่ใช่พอเพียงอย่างเดียวนะคะ กินไม่หมดก็ได้ขาย นะ ชีวิตคนเรา ต้องมีงานทำที่แตกต่างดีกันไปดีกว่าอยู่เฉยๆหาความสุขให้มัน ลงตัว vivi ไปอยู่ ขนาดเราแก่เราเกษียณเราก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะก็ชอบนี่แหละ จัดบ้านทำนู่นทำนี่ ปลูกทำทุกอย่างด้วยตัวเองค่ะ <laughs> แต่ไปอยู่บ้านเรามันร้อนอาจจะ จ้างจ้างให้คนทำสวน ให้ ปลูกเพราะว่าเท่าที่เราจะกินเราก็กินไม่หมดใช่ไหม เหลือกินก็ได้ขาย ก็มีน้องสาวพี่สาวอยู่แต่ก็ที่คนละ ก็ให้เขาปลูกนะคะ เราเป็นที่ดิน เราไม่ได้ไปอยู่เนาะ เดี๋ยว vivi กลับไปสองสามเดือนเดี๋ยวไปถ่ายบ้านสวน ตอนนี้พ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่กับเราแล้ว ท่าน คุ้มครองเราอยู่บน สวรรค์ ท่านเสียไปเจ็ดปีทั้งพ่อทั้งแม่แล้ว vivi ก็ ตอนนี้บ้านสวนไม่มีใครอยู่เงียบเหงา บ้านก็จะ พังหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปให้ดู จะไปปรับปรุงบ้านเรานะคะ คนเราถ้าเราคิดดีทำดี ไม่เชื่อหรอกร้อยทั้งร้อยที่ทำคอนเทนต์ด่ากัน ใครด่าคนแล้วมันมีความสุข ไม่มีหรอก ลง ที่คุณบอกจะไม่คิดนะ นิสัยอะถ้าถ้าไม่ทำเขาก่อนเขาไม่ไปว่าหรอก นี่แหละนะคะ คนเราอยู่เฉยๆจะให้ ไปว่าคนขนาดเราไม่ไปยุ่ง เราไปเป็น เอฟ ซี ก็เอาเราไปด่า โอ้ย แต่ก็ไม่ให้ค่าหรอกขี้เกียจแล้ว บางทีของขึ้นก็แซะ แซะแซะกัดกัด หยิกหยิกแย่แย่ให้มัน คัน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  นะคะ เพราะว่าเวลาเราไม่มี เวลาเรามีค่ากว่า นั้นนะคะ พูดพูดแล้วบางทีก็ไป นะคะ อย่าไปให้ค่าสำหรับคนที่ ไม่มีจุดยืนไม่มีค่า ไม่เป็นตัวของตัวเอง เราจะทำอะไรเราต้องเป็นตัวของตัวเองตัดสินใจ ให้กับตัวเราเอง ให้กับครอบครัวดูแลตัวเองและครอบครัวนะคะ คนอื่นไม่มี ใครเพื่อนก็คือเพื่อน ยิ่งเพื่อนในโลกโซเชียลนี้ มัน จะไปเชื่อใจได้กาได้กาเชื่อใจใครไม่ได้หรอกค่ะ นะคะ มามาดื่มน้ำชากับ vivi ขอให้คนรักสุขภาพ เพราะ เราจิตใจก็จะดีถ้าเราสุขภาพดีทุกอย่าง เหมือน ถูกรางวัลที่หนึ่งของชีวิตถ้าสุขภาพดีนะคะ ฉะนั้นขยันเหมือนไก่ ไก่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกก็ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เรียกมาคุ้ยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ้ย รักรักทุกคน เราไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อน เราก็ทำ ดีที่สุดให้กับดูแลครอบครัวเราให้ดีที่สุดก็พอแล้วมามาดื่ม น้ำชากับ vivi วันนี้จะกินส้มชอบกินวิตามินซี สร้างคอลลาเจนให้กับตัวเอง ทานผักผลไม้นะคะ สาวๆ สวยๆ หนุ่มๆ อยากหล่ออยากสวยต้องทาน วิตามินซีผลไม้เยอะๆ